ครับสวัสดีครับผมเก่งนัมเบอร์วันนะครับวันนี้ก็จะพานะครับทุกท่านนะครับมาชม ที่ดินนะครับ พร้อมบ้านนะครับมีห้องแถวด้วยนะครับตรงนี้ก็ขนาด1ไร่นะครับ2งาน21ตารางวานะครับอยู่บนบริเวณของตาขันนะครับ ผมมาดูบรรยากาศของตัวของบ้านแล้วก็ที่ดินนะครับ นี่นะครับจากแยกตาขันนะครับเป็นถนนหลักเลยนะครับคอนกรีตเรียบร้อยหมดแล้วนะครับติดถนนเลย หน้ากว้างนะครับ32เมตรนะครับ จะมีบ้านด้วยนะครับหนึ่งหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีห้องแถวอีก10ห้องนะครับแล้วก็มีอีก2ห้องด้วยนะครับนี่เป็นเก็บของอยู่ บ้านพร้อมนะครับมีพร้อมผู้เช่าเลยนะครับ10หลังเลย ครับนี่จะเป็นบ้านนะครับด้านหน้านะครับ ที่ดินพร้อมบ้านนะครับ1ไร่2งาน21ตารางวานะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับกล้วย นะครับ กล้วยมะม่วงนะครับพร้อม จะสร้างบ้านจัดสรรเพิ่มก็ได้นะครับถนนอะไรทำไว้หมดแล้วนะครับ ราคา12ล้านนะครับ ครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 092-841-1547 นะครับผมเก่งนัมเบอร์วันนะครับยินดีให้บริการ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ